มื้อนี้พร้อม วันนี้พร้อมที่จะพูดที่เงียบ เฮาก็คิดว่าเราไม่อยากให้ อ่าลูกใหญ่มากต้องมาเห็นคลิปพ่อแม่ทะเลาะกัน ประเด็นแรกเลยที่จะเว้าคือทุกคนรอประเด็นคำว่ามือที่สาม เพราะ บิ๊กโพสต์ แล้ว ไลฟ์สด การที่การที่นั่งโพสต์แล้วก็ไลฟ์สดเนี่ย คนที่อ่านดูเนี่ย จะเข้าใจว่าจะเข้าใจว่าแพรวพราวเนี่ยทุกคนนี่อ่านที่เข้าใจเลยว่าข่อยนี่ไปเอากับผู้อื่นไปนอนกับผู้อื่นกล้าสาบานตรงนี้เลยว่า บ่ได้ไปสีกับผู้ใด บ่ได้ไปเอากันกับผู้ใดแต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องคือคืออะไรแต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องนี่คือหยัง อ่า อันนี้อ่ะ อันอันนี้คือเฮาเฮาสิเว้าจาก จากใจหรือว่าจากความรู้สึกทุกอย่างที่จะเว้าในมื้อนี้ที่จริงบ่อยากจะเว้าเพราะว่า มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวแต่ในเมื่อบิ๊กโพสต์ออกมาในสาธารณะแล้วสื่อก็โจมตีเรา สื่อโจมตีเฮาว่าเฮามีมือที่สามมีโน่นมีเหตุทำครอบครัวพัง ถามว่าเหตุผลมันเกิดขึ้นจากอะไรก่อน คนโยงก็โยง โยงไปแล้วก็ล่าสุดก็ไปตัดคลิปก็ไปมั่วซั่วกันไปเบิดทำให้คนเข้าใจไปต่างๆนานา ข่อยก็บ่ได้ซั่วถึงขนาดว่าบ่ซื่อสัตย์กับลูกกับผัว ข่อยยอมรับเลย เวลาที่เรา ดาวหรือเรามีความรู้สึกที่ว่าเราน้อยใจอ่าผัวเมียอยู่นำกัน มันมีมันมันมีแน่นอนที่ไม่เข้าใจกัน และรู้สึกว่าเราน้อยใจเขารู้สึกว่าเขาน้อยใจเขาน้อยเขาน้อยใจ อ่า อันนี้เรายอมรับว่าเราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี อันนี้ก็ยอมรับยอมรับผิดว่าอ่ะเราอาจจะเผลอเผลอไปคุยกับ คนนั้นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังบวก เรามีพลังบวก แล้วเรารู้สึกว่า อ่ะเรามีกำลังใจ แต่เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลยมันไม่ได้ใหญ่ถึงว่าฉันไปมีชู้หรือไปจีกันหรือว่าไปนอนนำกันมันไม่มีมันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นเลย แล้วพอพ่อบิ๊กหูว่าอ่ะฉันมีการคุย ฉันมีการคุย แล้วทีเนี้ยเขาก็ได้คุยกันเราก็ได้คุยกันแล้วเราก็ได้เปิดใจคุยกัน ว่าฉันคุยแบบไหนอะไรยังไง แล้วบิ๊กก็รับรู้แล้วก็คุยกัน แล้วบิ๊กก็คือรับไม่ได้เพราะว่าเป็นคนที่หึงเมียเป็นคนที่เป็นคนที่หึงหึงเมียมากๆและเรื่องแบบนี้คือนางรับบ่ได้ถึงแม้ว่ามันจะบ่ได้มีหยังก็ตามแต่นางรับบ่ได้ นางก็เลยคิดว่านางจะถอยออกมาก่อน ถอยออกมาเพราะว่า เพราะว่าใจนางรู้สึกว่าบ่โอเค อ่าอันนี้เราเราคุยกันแบบหันหน้าคุยกันแล้วนะหันหน้าคุยกันแล้ว แต่แต่เฮาบ่ได้คิดว่าเฮาจะเอาผู้ใดเข้ามา ในครอบครัวหรือว่าเขามาแทนทีคนในครอบครัวเด็ดขาดอันนี้ไม่ไม่เคยมีในความคิดและมันเป็นไปไม่ได้ ผัวเขาอยู่จังสีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่จังสี แล้วข่อยสิเอาผู้ใดมาแทนที่เขามันเป็นไปบ่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ถามว่าข่อยฮัก ข่อยฮักผัวข่อยบ่ฮัก ถามว่าตอนนี้ยังรักไหม ยังรัก แต่สิ่งที่ เสียใจก็คือว่า คือที่จริงน่ะ มันไม่ได้มันไม่ไม่เรื่องแบบว่า ใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนั้น นี่ลุยก็คุย ข่อยก็คุย คุยกันแล้วว่า เออ มันเป็นอย่างนี้ เออ เรายอมรับว่าเราเราเรามีคุยให้กำลังใจคุยเรื่องงาน คุยให้กำลังใจ แค่นั้นไม่ได้มีอะไรเกินเลย ถูกต้อง อันนี้คือเขาเข้าใจ เราขอโทษแล้วว่าเออเราขอโทษที่เราเขาอาจจะแบบว่าเผลอคุยแล้วเรารู้สึกว่าอ้าว เราทำไมเรารู้สึกว่า อ่า เรารู้สึกช่วงที่ว่าเราดาว แต่มันเพราะอะไร มันเพราะอย่าง เพราะในช่วงเวลาหนึ่งที่ฉันน้อยใจให้คุณ ที่ฉันเสียใจกับสิ่งที่ คุณปล่อยปละละเลย มือว่าง วันไหนที่ไม่มีงานอยู่บ้าน เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำข่อย เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำลูกนำเมีย เจ้าก็เลือกที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง เจ้าก็เลือกที่จะไปกับคนอื่น มื้อใดว่างข่อยก็คิดว่าเจ้าสิอยู่นำข่อยอยู่นำลูก พาลูกพาเมียไปดินเนอร์ไปกินข้าวนอกบ้าน แต่เจ้าก็เลือก ที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง ไปบาร์เกย์ไปบาร์โฮส ถามว่าเจ้าข่อยบ่คิด ข่อยก็ต้องคิดบ่ เฮ้ว่าทำไมวันว่างๆทำไมไม่อยากอยู่กับเมียวะ คือบ่อยู่นำข่อยวะ เวลากลับบ้าน ข่อยชวนว่าไปกินข้าวบ้านป้าแจ๋วปะ ไปหาลูก เธอไปกินเลยฉันจะกินอยู่คาเฟ่ เนี่ยมันมีความมันมีความ อัดอั้นตันใจคือบางเรื่องบางอย่างที่เฮาอยากจะมีความสุขกับผัวกับครอบครัว แต่แต่แต่เวลาอันน้อยนิดน่ะ เวลาอันน้อยนิดที่เขามีเวลาที่จะอยู่กับเรา มีความสุขกับเรากับครอบครัว แต่คุณก็เลือกที่จะไปแบบนั้น ถึงแม้ว่าเออข่อยก็ว่าเออบ่เป็นหยังไปโลดบ่เป็นหยังไปโลด มันก็ไม่เป็นไรหรอกคุณไป แต่มันบ่อยเกินไปไหม เจ้าไปดูโพดบ่ แล้วบางทีข่อยบอกว่า แวะหาลูกในเด้อบ้านป้าแจ๋ว เจ้าบ่แวะเจ้าขี่กายไปพุ่น เจ้าก็ไปโฟกัส ธุรกิจอหย่างเจ้าแทนที่ว่าเออลูกอยู่แค่นี้แวะไปหาลูกแค่นิดเดียวก็ได้ คุณก็บ่ไป อันนี้ อันนี้มันเป็นมันก็เป็นความผิดพลาด มันเป็นความผิดพลาดของเรา ที่เราเอาความน้อยใจ เอาความรู้สึกที่มันสะสมมา เอาความรู้สึกที่มันสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเฮ็ดให้เรารู้สึกว่าเราน้อยใจ ความรู้สึกมันดาวมันน้อยใจ มันก็เลยทำให้เราพลาดที่เราไปคุยแล้วเรารู้สึกว่า เออ มันเออคุยแล้วรู้สึกดี แค่นั้น แต่ไม่มีเรื่องชู้สาวไม่ได้มีบ่ได้ไป เฮ็ดอีหยังที่มันเกินเลยเด็ดขาด ไม่มีแน่นอน เพราะเราก็มีศักดิ์ศรีของเราเหมือนกันข่อยก็มีศักดิ์ศรีของข่อยคือกันข่อยก็มีลูกมีผัวข่อยก็ยังซื่อสัตย์ กับลูกกับผัวอยู่ ในจุดนี้ในส่วนนี้ แต่ในสิ่งที่คุณโพสต์หรือว่า หรือว่าคุณไลฟ์สด มันสื่อออก มันสื่อออกไปคือจังว่าข่อยนี่ซั่วหลาย คือจังข่อยไปเอากับผู้อื่นนี่ คือจังข่อยไปนอนกับผู้อื่นนี่ ที่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ตอนแรก
คุยกันแล้วตกลงกันแล้วก็เข้าใจกันแล้วก็บ่ได้มีอิหยังก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งซี้เพราะเลือกมาคุยกันหมดแล้ว
อืม คุย อืม
เขาบอกว่าให้คุยกันกับผัวเบิ่งก่อน
คุยกันแล้วเขาคุยกันแล้ว แล้วตอนที่ตอนก่อนที่บิ๊กจะโพสต์อ่ะบิ๊กบิ๊กก็บ่ได้บิ๊กก็ไม่ได้บอกเลยว่า ไม่ได้คุยกันอ่ะ คือข่อยคิดว่าไปมันดีฟสามมื้อไปมันดีฟสามวันอ่ะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นข่อยคิดว่าข่อยจะมีเวลาคุยกับเขามากขึ้น มีเวลาอยู่นำกันมากขึ้น น่าจะได้ปรับความเข้าใจอะไรกันมากขึ้น แล้วมื้อก่อนที่บิ๊กจะโพสต์ข่อยก็แชทไปถามเรื่องไปมันดีฟแล้วเราซื้อชุดเสื้อผ้าอะไร คือเตรียมไปเที่ยวเตรียมที่จะแบบว่า อ่ะ เราเข้าไปปรับความเข้าใจกันหรือว่าจูนกันไหม แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ไปแล้วบ่ไปแล้ว เออ ก็เลยแบบว่าเอาถ้าถ้างั้นเอาที่เธอสบายใจ เพราะว่าเราก็ไม่อยาก ไม่อยากที่จะไปไม่ไม่อยากที่จะไปแบบว่า อันนี้เขาเพราะว่าเราก็มีส่วนผิดของเรา คนเรามันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพี่น้อง แล้วคนที่คนที่เม่นด่าเม่นว่าให้เฮาคุณคุณก็ไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครที่จะดีร้อยเปอร์เซ็นต์ต่างคนต่างมีข้อผิดพลาดกันทั้งนั้น ที่ว่าว่าบ่ได้อยากให้ ไม่ได้อยากให้ให้ทุกคนหรือว่าใครมาเห็นใจทั้งนั้น แต่เราพูดในมุมของเรา เราอยากชี้แจงว่าเฮาบ่ได้ไปเฮาบ่ได้ไปเล่นชู้ไปหา ไปนอนกับผู้ชายเด้เพราะว่าดูคอมเมนต์ดูอะไรเนี่ยมีแต่ว่าคือจังแบบว่าเฮาเนี่ยเฮานี่ไปเอากันกับผู้อื่นนี่ จนผัวได้มาแฉจนได้ผัวจนได้มาประจาน มันไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรงขนาดนั้น เราคุยกันแล้ว เราคุยกันก่อนหน้านี้แล้ว แต่แต่ก่อนอ่ะ แต่ก่อนที่จะโพสต์น่ะ คือบ่คุยกันก่อน คือบ่ถามกันก่อน อืม แล้วทำไมถึงพูดถึงเรื่ององค์กรถามว่าองค์กรคืออะไร คือตอนเนี้ยบิ๊กโพสต์ไป โพสต์ไปแล้ว แล้วไลฟ์สดไป ผลกระทบ ผลกระทบมันกระทบทุกอย่าง มันกระทบทุกอย่าง ตอนนี้คือไม่มีใครที่ไม่ด่าฉัน เสียใจตรงที่ว่าเป็นหยังทำไมไม่คุยกัน เป็นหยังคือบ่คุยกันก่อนว่าสิเอาจังใดจะเอายังไงทำไมไม่คุยกันว่า คุณจะเอายังไงกับเรา เราจะไปต่อกันยังไง เราจะคุยกันยังไง ที่จริงนะเขาคุยกันและล่ะ แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่ามื้อที่จะโพสต์น่ะ มื้อที่จะไลฟ์น่ะบ่คุย ไม่คุยแล้วอยู่ดีๆก็โพสต์โพสต์อ่า อยู่ดีก็โพสต์อยู่ดีก็ไลฟ์เราคิดว่าเราคิดว่ามันมันจะมองหน้ากันได้เหรอ คิดว่ามันสิมองหน้ากันได้บ่ลูกก็อยู่ห่างลูกก็อยู่ตรงนั้น คนเฮามันก็มีดีมีเสียทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผู้ใดดีร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก คุณก็มีข้อผิดพลาด ฉันก็มีข้อผิดพลาด แต่สิ่งที่พลาดก็คือว่า ไม่ไม่คุยไม่คุยก่อนที่คุณจะโพสต์หรือว่าคุณจะไลฟ์แล้วตอนนี้ก็คือมีผลกระทบทั้ง ผู้จัดงานลามไปฮอดเพจผู้จัดงาน แล้วแล้วคำว่าองค์กรคือ เป็นอย่างคือเขาต้องบอกว่าแล้วจะห่วงองค์กรอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็ต้องห่วงบ่มันก็ต้องห่วงทุกคน เพราะว่ามันมีผลผลกระทบต่อทุก ๆอย่าง ในสิ่งที่เราผิดพลาดน่ะ เราขอโทษ เราขอโทษไปแล้วเราคุยกันไปแล้วทุกอย่างคือเราคุยกันแล้ว แล้วเขาก็เป็นคนพูดเองว่าเขาไม่อยากให้มันมีผลกระทบใด ๆ ต่อครอบครัวหรือองค์กร แต่เขาเลือกที่จะโพสต์และไลฟ์สด แล้วพอโพสต์และไลฟ์สด ก็เลยนั่งบังหน้ากันก็อยู่ว่าเอ้าแล้วแล้วเราจะมองหน้ากันติดเหรอ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เขาสิมองหน้ากันติดติ ถ้าพูดขนาดนี้แล้วเว้าออกมาแล้วสื่อออกมาคือจังว่าข่อยไปเอากันกับเขาข่อยไปนอนสีกันกับเขานี่ มันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้ว แล้วสิ่งที่แล้วสิ่งที่จะเว้าเรื่องเรื่องเรื่องวง แต่ว่าบ่ได้ฟังเล่าไลฟ์สดมื้อนี้สดที่ว่านางไลฟ์สด
ยังก็บอกว่าเขานั่ง
ก็พูดเหมือนเดิม ที่จริงบ่ได้อยากบ่อยากเว้า คือถ้าเฮาเว้าไปก็เหมือนสาวใส่ให้กากิน เหมือนเฮามาประจานครอบครัวเจ้าของ แต่ถ้าเฮาบ่เว้าถ้าข้อยบ่เว้า แล้วคนก็จะเข้าใจผิดไปต่างๆนานาแล้วคนก็จะโยงเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นแล้วมันก็ต้องมาเว้า ในส่วนของเฮาในจุดของเฮาในส่วนที่เราผิดพลาดเรายอมรับว่าเราผิดพลาด แต่เราไม่ได้คิดว่าเราจะทำร้ายครอบครัวทำลายครอบครัว มันไม่มีใครมาแทนที่เขาได้อยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น แต่คนก็ตีความหมายของโพสต์แล้วก็ของไลฟ์สดนางไปต่างๆนานาข้อยก็ต้องออกมาเว้าในส่วนของข่อย